กินข้าวด้วยกันค่ะ เด้อค่ะ ไปเที่ยวสองวันสามวัน ไม่ได้กินผักค่ะ จัดซะเลยวันนี้ให้คุณปู่ค่ะ ลาบหมู ยั่วยั่ว ดูผักค่ะ ผักบ้านเราทั้งนั้นเลยค่ะดูอันนี้กินนิดหน่อยได้นะคะ อย่ากินเยอะนะคะ แล้วก็มีขี้ ข่าสด มีปูปูมีขิงไหม นี่ขิง แล้วก็ นี่ปู่เขากินสดนะคะ นี่ใบแมงลัก แล้วก็ เนี่ยของบ้านเรา มีอะไรอีกปู่มีอะไรอีก นี่มะเขือด้วยค่ะ มะเขือ แล้วก็แตง โอ้ watercress สวยมาก watercress สวยมากเลย แล้วก็แตงไทยบ้านเราค่ะ แตงไทยบ้านเรานะคะ มาค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ มาจ้า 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 มาจ้า